สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะมาพบมาพ้อกับช่องหมู Family Style นะคะเมื่อวานต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่ออมสินบ่ได้ลงคลิปให้ทุกๆคนนะคะได้เบิ่งนะคะเนื่องด้วยว่าออมสินอ่อนล้ามากๆเลยค่ะบ่รู้ตัวเองเป็นยังไงนะคะ เป็นเพลียๆนะคะอ่ะมาเฮามาลุยสวนกันต่อค่ะทุกคนค่ะออมสินนะคะเริ่มจะปลูกแมงลักนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเนาะเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะเคยเป็นแปลงพวกแรดิชนะคะ แปลงหัวหอมมาก่อนนะคะ ทุกคนค่ะออมสินก็เลยเนี่ยค่ะจากการพรวนดินใหม่นะคะ เพื่อที่จะปลูกแมงลักค่ะ แมงลักพันปีของออมสินนะคะ เพราะว่าออมสินเพาะไว้ตั้งแต่เดือนเอ่อพฤษภานะคะ เพาะบ่แม่นดอกเพาะไว้ตั้งแต่เดือนมีนาพู้นล่ะว่าง่ายๆเนาะ
Oh,
ค่ะเนาะ
take a relax. After I work also I leave before I come here.
แต่ก็บ่ค่อยได้ดูแลเขานะคะทุกคนค่ะเพาะใส่กระบะไว้จั่งซั้นล่ะค่ะ ค่ะ คุยกับหมู่นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> หมู่เขามาเยี่ยมเยียนนะคะ ก็เลยคุยกับหมู่นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่ใส่บักจกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่คาดนะคะ เกลี่ยพวกอ่าเศษอ่ารากรากอิหยังเขาเอิ้นรากหญ้านะคะ ออกไปนะคะรากหญ้านี่ออมสินต้องเผาแล้วล่ะค่ะ ทุกคนเพราะว่าเอ่อเขาเกิดตลอดเวลานะ เหมือนหญ้าแพรกบ้านเราแหมหญ้าที่มีขนๆแหมทุกคน ก็เลยต้องต้องการเอาเขาไปเผานะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยเคลียร์ออกเคลียร์ออกนะคะ ดึงออกไปค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ภารกิจพิชโชนะคะ อย่างที่ทุกคนได้รู้ล่ะค่ะ ถางถางหญ้าตลอดนะคะ <laughs> แต่มื้อนี้ก็มีโครงการจะปลูกแมงลักค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งค่ะเราเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนอ่ามิถุนายนนะคะ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ อันนี้ก็ปุ๋ยออร์แกนิกนะคะ ที่ซื้อจากอ่าอ่า allotment อยู่นี่นะคะหมู่เพิ่นก็เปิดนะคะ เป็นศูนย์ allotment เนาะ ใครอยากจะซื้อปุ๋ยซื้อหยังก็ไปซื้อนำเพิ่นได้จั่งซี้ค่ะ ราคาก็สิถูกกว่าเอ่อในท้องตลาดนิดนึงนะคะก็บ่ได้เกินกันปานใดค่ะ แต่ถือว่าถูกกว่าตลาดนะคะ เพราะออมสินบ่มีเวลาไปเอาคอมฟอร์ตนะคะ ทุกคนคอมฟอร์ตที่ราคาถูกอย่างที่ออมสินบอกทุกคนเนาะค่ะเนาะบ่มีเวลานะคะอ่ะมาเริ่มค่ะ ใส่ข่าต่อนะคะ กลับไปกลับมานะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็พรวนดินนะคะ วิธีทำที่ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าเออออมสินได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่นะคะ ไม่ได้ใส่นะคะ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะ สภาพใบแมงลักนะคะ แล้วก็กะเพรานะคะ ทุกคนที่ออมสินจะมาขยายเขานะ เบิ่งค่ะบ่ได้งามเด้อค่ะเนี่ยค่ะเฒ่าแล้วนะคะ มาเบิ่งว่าสิรอดบ่รอดนะคะ เนี่ยค่ะกระตักเขาออกมานะคะ มาเบิ่งหากเขานะ นี่หากเขา ทุกคนเบิ่งหากเขา เพราะว่าเขาพร้อมจะเจริญเติบโตแล้วนะคะ ออมสินบ่ให้เขาเจริญเติบโตนะ ที่นี่ออมสินสิต้องตัดเขาค่ะทุกคน ตัดแบบใดมันบ่ออมสินจะคล้ายๆอ่าบอกมีบอกพริกเลยค่ะ ตัดปลายเนี่ยค่ะ ตัดปลาย เพราะว่าอยู่นี่อากาศเย็นเขาต้องตัดปลาย ตัดปลายเพื่อเขาอยู่รอดแล้วค่ะ เขาฝ่าปง เห็นชัดปะทุกคน เนี่ยค่ะ ออมสินก็จะตัดปลายแบบเนี้ย เพื่อให้เขาอยู่รอดนะคะ ปลงเร็วๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดปลายแบบนี้เลย ตัดออก เนี่ย ไกลๆ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้เลย ต้องใจแข็งนะทุกคน รอลุ้นกัน เนี่ยค่ะ ตัดปลาย ตัดปลายออกเลย มาเบิ่งว่าเขาสิรอดบ่รอดนะคะ อันนี้เป็นใบแมงลักนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปขุดไป เมื่อตัดเสร็จแล้วนะ ออมสินก็สิไปปลูกเขาเลย นะคะทุกคน ปลูกกันได้จ้า วิธีปลูกเขานะคะ ที่ออมสินปลูกนะ ออมสินบ่รู้ว่าเขาจะเกิดไม่เกิดนะทุกคน แต่ว่าออมสินจะปลูกไปค่ายบักพริกนะคะ จ้วงลงไปเลย อืม ปึ๊บ ขอใส่ถุงมือนะคะ แป๊บนึงนะคะ หลุมละ สามสี่ต้นก็ได้ค่ะทุกคน เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ต้นก็ได้นะคะ แบบนี้เช็คเบิ้งตัดยังนะคะ เพราะว่าเขาต้นสูงแล้วนะ อืม ตัดไปเลย แล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ อืม แบบนี้นะ มาลุ้นกัน แล้วออมสินจากคุ้มพลาสติกนะทุกคน ตัดเขาแล้วเราก็ต้องมาคุ้มพลาสติก ไม่ต้องห่างกันมากนะคะ เอาใส่หลุมละสี่ต้น สี่ต้นนะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะ เขาช้ำไปหมดแล้วนี่ เป็นในนี่ไปละ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ลองเบิ่ง บ่ลองบ่รู้ เกษตรกรพอกระเทินนะคะ นี่ค่ะ ไป เดี๋ยวออมสินไปปลูกแล้วนะคะทุกคน
มาค่ะทุกคนมาเริ่มปลูกกันนะคะ ทุกคนค่ะ การปลูกมันก็ต้องใช้ศิลปะสักนิดนึงนะคะ คือมันต้องแบบใจเย็นๆในการปลูกนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องตัดยอดตัดหยังมันอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตาหมูนะคะว่า เออ ไปไหนคือเห็นแต่ออมสินเฮ็ดงานผู้เดียวนะคะ อ่า นี่ค่ะ เขาก็เจ้าเพิ่นได้ไปไอ้เติมน้ำนะคะ ใส่ก๊อกน้ำให้ ใส่ถังน้ำให้ออมสินนะคะ ทุกคนค่ะ หน้าที่เพิ่นนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ หมู่มาหาอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> เพิ่นย่างเลาะนะคะ หมอแกนนะคะ ทุกคนก็รู้จักหมอแกนเนาะนี่ค่ะ เพิ่นก็ย่างไปเรื่อยๆนะคะ พอดีหมอแกน อ่า เพิ่นสุขภาพบ่ค่อยดีนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดงานเยอะบ่ได้นะคะ เฮ็ดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ต้องพักค่ะ แล้วก็เราก็ต้องย่างออกกำลังกายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ พากันคุยกันนะคะเนี่ยค่ะ ออมสินก็เฮ็ดงานไปนะคะ เพิ่นก็เบิ่งออมสินเนาะ เออ ออมสินเฮ็ดอิหยัง ออมสินก็ว่านี่แหละ ฉันปลูกเฮิร์บนะคะ ฉันปลูกไอ้ อ่า สมุนไพรบ้านฉันนะคะ เป็นใบใบไอ้พวกแมงลักกะเพราจั่งซี้อะค่ะ ออมสินก็บอกเพิ่นเนาะ เพราะว่าซื้ออยู่นี่มันแพงนะคะ ซื้อออนไลน์มันแพงแล้วเรามีพลาสติกเหลือ พื้นที่เราก็มี ทำไมเราบ่ปลูกแม่นบ่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ เราก็มาจากการปลูกนะคะ น้ำก็น้ำฟรีนะคะ ใช้แต่แรงซื่อๆนะคะ แม่นบ่ทุกคนว่าบ่ เนี่ยค่ะ ออมสินก็เลยปลูกเลยนะคะ เพราะว่าทิ้งเขาไว้โดนแล้วค่ะ สังเกตใบนะคะ ใบเขาแก่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินเคยปลูกข้างนอกนะคะ ทุกคน แล้วก็บ่คลุมพลาสติกนะคะ สรุปตายนะคะ แมงลักบ่เหลือเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เออ มันต้องคลุมพลาสติกอย่างเดียวนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นนะคะ กับเขาเนาะ เนี่ยค่ะ ออมสินเอาใบกวางตุ้งนะคะ ตัดต้นกวางตุ้งให้หมอแกนนะคะ หมอแกนมาเบิ่งเนาะ เอ๊ะ หยังต้นอิหยังเนี่ย นี่แหละต้นกวางตุ้งนะคะ อยู่นี่เขาขายแพงคือหยังหยังนี่ ออมสินก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เลยตัดให้เพิ่นไป ให้ไปผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ ทุกคนบอกเราเนี่ยล่ะ ไปผัดใส่น้ำมันหอยเด้อเธอจั่งซี้นะ แล้วก็โอเคโอเคนะคะ นี่เพิ่นก็พากันมาคุยกันนะคะ จะคุยกันเรื่องหยังบ่ค่ะรู้สึกมี
Two thousand two hundred.
สาระกันมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ออมสินกันนี่ค่ะ ลงปลูกไอ้ อ่า
<laughs> Yeah.
แมงลักเสร็จแล้วก็สิปลูกไอ้กะเพราป่านะคะ นี่คือกะเพราป่าเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าเงาะสิเกิดดีกว่ากะเพราแดงบ่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ออมสินรู้สึกว่าเขาจะหอมกว่ากะเพราแดงนะทุกคน อืม เนี่ยค่ะ ก็ปลูกต้องใจเย็นอีหลีค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเบี้ยน้อยเนาะ มันบ่แม่นเบี้ยใหญ่นะคะ ต่อไปก็คงปลูกอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ ทุกคนบ่ได้ปลูกใส่กระบะนะคะ เราค่อยแยกเอานะคะ ทุกคน ทรงสิขี้คร้านนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งเดือนผ่านไปนะคะ ไวเหมือนโกหกเนาะ ทุกคนว่าบ่ เนี่ยค่ะ ต้นก็ไอ้ต้นแมงลักนะคะ หนึ่งเดือนนะ เนี่ยค่ะ เกิดได้ส่ำนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยออมสินสิมาเด็ดเขานะ อืม ออมสินจะมาเด็ดยอดเขาเพื่อให้เขานี่ขยายอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าแมงลักแฮ่งแต่เด็ดแฮ่งแต่เกิดเนาะค่ะเนาะ ออมสินเลยเนี่ยค่ะจะเด็ดยอดเขานะคะ เหมือนกับใบกะเพรานะคะ อืม นี่ เราเด็ดเขาเสร็จแม่นบ่ค่ะทุกคน ออมสินก็จะการใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักนะคะ ทุกคนให้เขาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็พรวนดินค่ะ แล้ว อ่า ออมสินจะใส่จุลินทรีย์ให้เขานะ จุลินทรีย์น้ำซาวเขานะคะ ทุกคนค่ะ ให้เขาแล้วก็รดเขาอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือถึงเด็ดยอดแล้วก็จะพรวนดินนะคะ ให้ไอ้รากเขาเดินดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ อืม เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เหมือนต้องเริ่มต้นล่ะค่ะ ทุกคนค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวออมสินจะคิดว่าไอ้กะซั้นถ้าเฮ็ดแบบช้าๆเดี๋ยวหมู่เพิ่นทุกคนก็สิ โอ๊ย เริ่มรำคาญนะคะ มาสปีดโบ๊ทกันเรา <laughs> สี่คูณร้อยไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ขนาดสี่คูณร้อยยังได้ส่ำนี้นะทุกคน อืม ส่วนตาหมูนู่นค่ะ แล้วก็เก็บนะคะ เก็บสายยางนะคะ เพราะว่าเราหดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นจะไปตัดหญ้าต่อหรือเปล่า ออมสินก็บ่แน่ใจนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนออมสินก็เนี่ย ทั้งพรวนไปนำเด็ดไปนำนะคะ
Guy Sorry
นี่
เออ
ทรงสิเมื่อยนะคะ ก็ย่างอ้อมเลยค่ะ ออมสินเวลาเมื่อยออมสินก็สิบ่ บ่เฮ็ดต่อนะคะ ออมสินก็ย่างไปเรื่อยๆไปเบิ่งสวนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ทุกคนมื้อนี้นะ หลังจากที่ออมสินเด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่านะคะ แม่นบ่น้อเนาะ บ่แม่นเนาะ ประมาณไอ้ยี่สิบสามเนาะ ประมาณวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนาะ ออมสินก็ไปเด็ดยอดเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ
นะคะทุกคนนี่ก็คือผักนะคะ
วันที่สองสิงหานะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะทุกคน
ผักอีตูดีเขานะคะทุกคน หรือว่าใบแมงลัก
ห่างกันประมาณอาทิตย์กว่าๆนะเห็นบ่
ตัดนะคะ
อาทิตย์กว่านะเนี่ย
ให้เขาแตกนะทุกคน ตัดไปเลยให้เขาแตกนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ออมสินเด็ดยอดมันวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนาะทุกคนเนาะ
นี่
อืม
เขาก็ต้องเอา
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็วันที่สองสิงหานะ
ไปกิน
เห็นบ่ เขาขยายตัวได้เร็วมากๆเลยทุกคนว่าบ่
จริงนะ
เนี่ยค่ะ
อืม
นี่ โอ้ ต้นใหญ่ขึ้นเลยมากเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคนมาเบิ่ง เออ มันต้องตัดยอดนะคะ
หนุ่มๆแวะมาเยี่ยมเยียน
แฟนคลับมาค่ะ มาให้กำลังใจนะคะ ทุกคนค่ะ
Yes. <laughs> อ๋อ เอามาตัดผักต่อค่ะเพิ่นเป็นคนน่ารักนะคะ ถ้าใครสนใจเพิ่นก็ ติดต่อได้ได้ค่ะทุกคน ครับผม อืม อืม เนี่ย กับขนมจีนเนาะกับแบบ ออมสินเฮ็ดน้ำลาน้ำยาลาวนะ นี่ค่ะก็ใส่กับอันนี้เลย โอ้เข้ากันคักนะคะ อืม เนี่ย มันก็เริ่มแตกนะคะเราก็ตัดเลย เขาบอกว่าให้แต่ตัดให้แต่แตก ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะต้นใหญ่ละ ตัดไปเลยนะคะ พอออมสินใส่น้ำจุลินทรีย์นะคะ น้ำนมแล้วเรียบร้อยนะครับผม อืม อืม นี่ค่ะ ตัดไปเลยนะคะ นี่ไปเช็ดหมกเฮ็ดหยังก็แซ่บนะคะทุกคน ตัดไปเลยนะคะ โอ้ย ก่อน ค่ะเดี๋ยวออมสินก็จะปิดเขาก่อนนะครับผม คนผักนะคะจากสวนนะคะตำหมูนะคะ ตำหมูแล้วก็ออมสินนะคะ นี่ค่ะขนมจีนนะคะน้ำยาปลานะคะ อืม ใส่ผักเลยค่ะ มิ้นค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ โหระพาค่ะ นำเสนอนะคะทุกคน ใบแมงลัก แมงลัก อือหือ ขนมจีนน่ะน้ำยาล้าวนะทุกคนมันต้องมีใบแมงลักนะคะ อันนี้นี่ออมสินให้ตาหมูเนี่ยจับกล้องนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า มันบ่มีไอ้ หมองอันนี้เนาะ แล้วก็ผักซีค่ะผักซีจีนนะคะ หากกำลังใหญ่นะคะ ทุกคนนี่หากกำลังใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะเอามากินกันเลยนะคะ ผักนะคะผักเยอะๆนะคะ ข่อยเคี้ยงนะคะมันเป็นอย่างเนาะเป็นสีเนาะอืม เขามีผักเขาก็บ่ต้องไปซื้อนะคะ ทุกคน เขาก็ถือว่าเขาประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งแมงลักอยู่นี่บ่มีขายค่ะ อืม อืม แซ่บหลาย อืมเข้ากันมากขนมจีนกับแมงลัก น้ำยาป่า โอ้สุดๆนะคะ อืม อยากละสิเอาสั่นออกจริงกินซ้ำเนี่ยค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มาเบิ่งค่ะก่อนที่จะจากกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ออมสินตัดวันที่สองนะคะ มื้อนี้วันที่เจ็ดนะคะ ทุกคนห่างกันอยู่ประมาณเจ็ดมื้อนะ มาเบิ่งความแตกต่าง โอ้โห เพิ่นเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ อาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยแค่อาทิตย์เดียวนะคะ ทุกคน คือเราเติมเราต้องเติมปุ๋ยเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยหยังแม่นบ่ค่ะก็เอาปุ๋ยน้ำซาวข้าวนี่ล่ะเราอะ ราดลงไปเลยทุกคน เนี่ยค่ะ โอ้ยแตกหน่อมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เออๆออมสินเริ่มเรียนรู้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะว่าเราต้องเฮ็ดแบบใดจั่งใดแน่นอนค่ะเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า